สวัสดีสมาชิกแฟนเพจทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับคลิปนี้ก็ยังไม่หนีไปไหนนะครับ ยังเป็นเรื่องของ makeup ใกล้ๆตัวเรานั่นเอง ตอนนี้ปันก็ค่อนข้างจะบ้าเกี่ยวกับเรื่องของ cushion มากๆ เนื่องจากว่าเป็นคนชอบที่การแต่งหน้าที่ผิวที่ดูฉ่ำวาว แล้วก็ glowing แบบสุขภาพดีนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยปันได้โพสต์ลงไปใน Facebook ส่วนตัว ว่าก่อนที่ปันจะขึ้นเครื่องไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยปันก็ได้รับ Product ชิ้นหนึ่งมาจากแบรนด์ Shu Uemura นะฮะนั่นก็คือ cushion นะครับซึ่ง Product อันนี้เนี่ยปันบอกว่าจะเอาไปใช้ที่นู่น แล้วก็ทุกภาพที่เราได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆเองกับตัวเราเองเซลฟี่เองบ้างเนี่ยก็จะเป็นผลงานจาก cushion จาก Shu Uemura ทั้งสิ้นนะครับและระหว่างทริปที่เราไปเที่ยวเนี่ยปันก็ได้โพสต์ลงใน Facebook ก็มีคนมากดไลค์ด้วย แล้วก็มาเม้นคอมเมนต์ส่งข้อความมาต่างๆนานาว่าเฮ้ยทำไมดูหน้าใสจัง แล้วก็ผิวดูดี แล้วก็วิวก็สวยฟูจิก็ดูแบบท้องฟ้าเปิดอะไรเงี้ยอะไรก็ว่าไปแต่เป็นผลตอบรับที่ดีๆทั้งนั้นนะครับแล้ววันนี้ฮะกลับมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยปันก็จะมา review เกี่ยวกับ Product ที่ว่ากันเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยว่ามันจะดียังไง แล้วก็มีข้อมูลตื้นลึกหนาบางยังไงบ้างนะครับ Product ที่พูดถึงนั่นก็คือ Product ตรงนี้ฮะอยู่ในมือปันแล้วนะครับ มันก็คือ Blanc Chroma Brightening UV Cushion Foundation จาก Shu Uemura นะครับซึ่งรองพื้น cushion อันนี้เนี่ยปันรู้สึกว่าไม่อยากจะ review แบบเปิดมาแล้วก็ review เลยนะฮะอยากจะเอาลองไปใช้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วลองดูว่าผลที่ได้เนี่ยมันประทับใจมากน้อยแค่ไหนนะครับต้องบอกได้เลยว่าปันก็แบ่งมาเป็นหัวข้อที่ให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆนะครับว่าจุดเด่นของมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนั่นก็คือเรื่องของเขาเคลมไว้ว่าเป็น cushion ที่ให้ผิวที่ดูขาวกระจ่างสดใสในทันทีที่ใช้นะครับแล้วก็การปกปิดเนี่ยระดับปานกลางจนถึงมากนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ SPF 50 บวก PA 3 บวกด้วยกัน ถือว่าเป็นSPF ที่สูงมากๆในตลาด cushion ตอนนี้นะครับคราวนี้เรามาลง detail กันทีละข้อกันบ้างว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกในเรื่องของเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเขามีเทคโนโลยีดังต่อไปนี้ฮะเมื่อคุณเปิดตลับ cushion มาเนี่ยนะครับเปิดมาแบบนี้เลยนะฮะสิ่งที่คุณจะเห็นเนี่ยมันก็คือแผ่นปาดอัตโนมัติตรงนี้ครับเป็นแผ่นที่เหมือนเป็นตะข่ายนะฮะซึ่งแผ่นอันนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการเวลาที่คุณเอาฟองน้ำพัฟเนี่ยแตะลงไปที่เนื้อ cushion เนี่ยมันจะควบคุมปริมาณของเนื้อ cushion ขึ้นมาอย่างเพียงพอต่อความต้องการนะครับแล้วก็อย่างที่2อยู่ด้านในเหมือนกันฮะอยู่ด้านในแผ่นปาดอัตโนมัติตรงนี้นะครับ มันคือตัวจ่ายอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัวจ่ายอันนี้เนี่ยมันอัจฉริยะมากๆ เพราะว่าเวลาที่คุณไม่ได้ใช้ cushion เนี่ยตัวจ่ายอันนี้เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Modified Clay Pad นะครับ มันทำหน้าที่ในการทำให้เนื้อ cushion เนี่ยมันหนืด แล้วมันก็เกาะตัวกัน ใช้เวลาที่คุณแบบเทคว่ำไปคว่ำมาแบบนี้เนี่ย cushion มันจะไม่กระฉอกหรือว่าไหลออกมานะครับ แต่เวลาที่คุณจะใช้เนี่ยเอาฟองน้ำแตะลงไปที่ cushion แล้วเนี่ย เนื้อมันจะลื่นแล้วก็แตกกระจายตัวออกมาทำให้คุณใช้ได้ง่าย นั่นหมายความว่าคุณจะได้เนื้อ cushion ที่ปกปิด แต่บางเบาแล้วก็ลื่น ลื่นไหลใช้ง่ายเหมือนรองพื้นเนื้อ liquid ทั่วไปนะครับ ส่วนอย่างที่เทคโนโลยีที่ 2 นั่นคือเรื่องของการบำรุงนะครับ cushion รุ่นนี้เนี่ยมีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำเนื่องจากว่าเป็นตระกูล Blanc Chroma ของ Shu Uemura เขานะครับ ส่วนผสม 2 อย่างหลักๆนะฮะที่ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำได้แก่ Melano SW นะครับแล้วก็วิตามิน CG ซึ่ง 2 อย่างนี้มันจะลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำหรือแม้กระทั่งรอยจ้ำแดงที่เวลาคุณเป็นสิวแล้วชอบบีบแคะแกะเกาตัวนี้มันก็ทำให้ อาการเหล่านั้นเนี่ยทุเลาแล้วก็จางหายไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนอย่างที่2ฮะ SPF 50 บวก PA 3บวกแน่นอนว่าพอเป็น 50 บวกแล้วเนี่ย ก็มีคุณสมบัติในการปกปิด ไม่ใช่ปกปิดครับปกป้องผิวจากแสงแดดในประสิทธิภาพที่สูงมากๆนะครับ คราวนี้ผลอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการบำรุงเนี่ยมันมีอันหนึ่งฮะคือเรื่องของฟิลเตอร์ รองพื้นที่ให้การปกปิดสูงมากๆเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะมีฟิลเตอร์ทึบแสง ซึ่งเวลาคุณทารองพื้นลงไปบนผิวหน้าแล้วเนี่ยฟิลเตอร์เหล่านั้นเนี่ยมันจะเคลือบผิวชั้นแล้วชั้นเล่าชั้นแล้วชั้นเล่าเคลือบผิวไปเรื่อยๆ ซึ่งผลที่ได้รับก็คือผิวคุณจะดูหนาแล้วก็ดูเหมือนการแต่งหน้าที่แบบใส่หน้ากากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Shu Uemura นั้นเนี่ยเขามีฟิลเตอร์ทึบแสงที่บางเบากว่ารองพื้นทั่วไปไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่านะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเวลาคุณใช้ ไปมากน้อยเพียงใดก็แล้วแต่เนี่ยผลที่ได้มันจะดูบางเบามากๆนะครับแล้วก็อย่างที่ 3 อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับเป็นสิ่งที่ปันรู้สึกว่าปันลอง cushion มาหลายแบรนด์ในท้องตลาดแล้วปันรู้สึกว่าปัน love cushion จาก Shu Uemura ที่สุดเลยนั่นก็คือในเรื่องของฟองน้ำ สิ่งนี้นี่นะฮะ นี่คือฟองน้ำที่อัจฉริยะมากๆนะฮะคนคิดค้นฟองน้ำรุ่นนี้นะก็คือคุณยูจิอาซาโนะนะครับเขาเป็นหัวหน้าช่างแต่งหน้าระดับสากลแล้วก็เป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ ต้องขอบคุณบุคคลท่านนี้มากๆนะฮะที่ออกแบบฟองน้ำ cushion ดีๆมาให้เราใช้ซึ่งจากที่ปันได้ลองมาประมาณเป็นแบบเกือบ10ยี่ห้อแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ฟองน้ำ cushion เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเป็นฟองน้ำทั่วไปก็บ้างหรือแม้กระทั่งเป็นเนื้อโพลียูรีเทน ซึ่งข้อจำกัดของฟองน้ำ2อย่างนั้นเนี่ยอย่างแรกคือเรื่องของการทำความสะอาดมันจะทำความสะอาดยากนะครับเวลาคุณล้างเนี่ยบางทีมันอาจจะมี คราบรองพื้นตกค้างอยู่นะครับหรือว่าหนักไปกว่านั้นฮะเวลาคุณใช้ฟองน้ำแล้วคุณเก็บไว้ในที่ที่ร้อนจัดๆหรือว่าปล่อยให้ฟองน้ำของคุณเนี่ยอันเป็นแสนรักแสนหวงเนี่ยโดนแดดนานๆเนี่ยฟองน้ำมันจะแตกแล้วก็กรอบได้ง่ายนะครับแต่ฟองน้ำชนิดนี้ฮะเวลาคุณใช้คุณจะต้องเอานิ้วมือ3นิ้วเนี่ยนะครับสอดเข้าไปก่อน ฟองน้ำชนิดนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย2 layer ด้วยกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นฟองน้ำที่เป็นให้ความนุ่มสบายเวลาที่คุณใช้ cushion นะครับส่วนด้านนอกฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะมองไม่เห็นนะฮะทั้งหมดทั้งมวลมาประมาณ1เซนติเมตรแต่ไอ้ด้านนอกมันน่าจะประมาณ 0.02 มิลหรือว่า 0.02 มิลประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นขนปุย ละเอียดละเอียดเส้นเล็กๆที่มันทำมาจากไนลอนซึ่งไอ้ขนตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าเวลาที่คุณเอาพัฟเนี่ยไปแตะที่เนื้อ cushion แล้วก็ดึงขึ้นมาหลังจากนั้นคุณเอา พัฟที่มีเนื้อ cushion เนี่ยสัมผัสไปบนผิวเนี่ยแล้วก็ยกพัฟออกเนี่ย สิ่งที่ได้นั่นก็คือฟองน้ำชนิดนี้จะไม่กินรองพื้นแต่รองพื้นของคุณจะถูกโอบอุ้มขึ้นมาแล้วก็ แนบสัมผัสไปที่ผิวหน้าของคุณนี่คือข้อดีนะฮะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ปันใช้มาประมาณ1อาทิตย์แล้วลองดูครับเห็นไหมฮะว่ามันไม่เปื้อนเลยมันดูสะอาดมากๆนะครับเป็นเทคโนโลยีโดยเฉพาะของ Shu Uemura เลยนะฮะ แล้วก็อย่างที่2คือมันทำความสะอาดแล้วก็ซักล้างได้ง่ายนะครับฉะนั้นคุณหมดปัญหาในเรื่องของการใช้ฟองน้ำแล้วก็ต้องมานั่งคอยกังวลเรื่องความสกปรกเวลาคุณหยิบขึ้นมาใช้ก็อายเขานะบางทีบางคนเนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วฟองน้ำแบบเหลืองแบบว่าเหมือนใช้มา 2-3 เดือนนะฮะแต่อันนี้เนี่ยปันใช้มาอาทิตย์หนึ่งมันก็ยังดูใหม่ดูสะอาดนะฮะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ปันค้นพบหลังจากที่ปันเอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเวลาปันใช้ cushion เนี่ยปันไม่ชอบเรื่องของการปกปิดที่มันหนามากนักแต่เราเป็นคนที่ชอบลองเราก็อยากลอง cushion จากชูอันนี้แหละ แต่คราวนี้เขาเคลมว่ามันปกปิดแบบปานกลางจนถึงมากหรือบางคนอาจจะทำปานกลางไม่ได้แล้วบางคนมากไปเลยเราก็เลยกังวลว่าเราจะทำยังไงล่ะ ให้ เราใช้ cushion ไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันดูไม่หนาจนเกินไป แน่นอนฮะด้วยปัญญาสไตล์นะฮะก็ต้องสรรหาวิธีอุตริว่าจะทำยังไงให้มันใช้ได้ ตามความต้องการของเราปันก็ไปเจอวิธีหนึ่งครับวิธีนี้มันง่ายมากๆมันเป็นเรื่องบังเอิญนะฮะหลังจากที่ปันใช้ cushion ลงบำรุงไปเสร็จแล้วลงกันแดดเสร็จแล้วปันก็ลง cushion ตบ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 ทั่วไปของปันตามปกติปันก็ทิ้งไว้สักประมาณ5หรือประมาณ10นาทีจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเอาไว้เรากำลังเล่นเกมอยู่ในห้องน้ำเนี่ยฮะและเกมมันกำลังให้เรากดผ่านด่านต่อไปอย่างเงี้ยเราก็เลยทาเสร็จแล้วเราก็เลยมากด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 ผ่านด่านต่อไปเสร็จแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เผลอเราก็นึกว่าเรายังไม่ได้ทา cushion เราก็เลยเอาฟองน้ำอันนี้เนี่ย แตะเนื้อ cushion แต่แตะนิดเดียวนะฮะแล้วก็เอามาวนเป็นวงกลมตึ้ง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 ปรากฏว่าไงรู้ไหมฮะ ไอ้ผลลัพธ์ที่มันดู หนาในตอนแรกเนี่ยหนาเกินความต้องการของเราเนี่ยมันดูบางเบาลงครับแล้วก็มันไม่เป็นแผ่นๆไม่เป็นจ้ำๆดวงๆด้วยนั่นเป็นเรื่องบังเอิญคราวนี้ก็เอาล่ะเราเจอแล้วเทคนิคที่จะทำให้รองพื้นของชูเนี่ยมันดูบางเบาลงได้ก็เลยวันรุ่งขึ้นลองใช้วิธีนี้ดูฮะ ก็เลยทา cushion ไปเสร็จปุ๊บทิ้งไว้สัก5นาทีแล้วก็เอาฟองน้ำเปล่าๆนี่แหละมาเกลี่ยเป็นวงวนเป็นวงกลมโดยที่ไม่ต้องออกแรงนะฮะวนไปเรื่อยๆเหมือนเวลาเราใช้แปรงพวกคาบุกิเกลี่ยแป้งผสมรองพื้นวนไปเรื่อยๆ ผลที่ได้รับครับมัน ดูบางเบาแต่ถ้าว่ามันปกปิด แล้วก็เนื้อเนี่ยมันดูแบบชุ่มชื้นเหมือนในแบบที่ cushion ควรจะเป็น นี่คือความมหัศจรรย์ของฟองน้ำรุ่นนี้นะครับนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้ปันรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะฮะ เอาละครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวปันจะมาลอง ทาให้ดูนะฮะว่าข้างที่ลง cushion ของ Shu Uemura กับข้างที่ไม่ได้ลง cushion ของ Shu Uemura เนี่ยความแตกต่างในเรื่องของการปกปิดแต่ยังดูเป็นธรรมชาติเนี่ยมันออกมาผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งสีที่ปันใช้นั่นก็คือสีเบอร์754นะครับ Medium Beige เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยฮะว่าผลลัพธ์จะมาเป็นยังไงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับข้างนี้คือข้างที่ลง cushion ของ Shu Uemura นะฮะส่วนข้างนี้ก็คือข้างที่ไม่ได้ลงนะฮะจะสังเกตเห็นว่าสีที่ลงไปเนี่ยจะออกเหลืองนิดหน่อยนะครับแต่เวลาลงไปแล้วเนี่ยมันก็ blend กลืนไปกับผิวนะครับคราวนี้เนี่ยปันลงไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเป็นการลงแค่เพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เทคนิคโดยการใช้ ฟองน้ำของชูในการเกลี่ยเป็นวงกลมอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ว่ามันสามารถทำให้บางได้นี่คือ ทาไปครั้งเดียวแล้วคือผลลัพธ์ของเขาเลยจริงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอยากจะให้ได้บางเบากว่านี้บางทีผู้ชายอาจจะไปซื้อไปใช้เองก็ได้นะฮะเพราะว่าสมาชิกแฟนเพจของปันส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้ชายเยอะนะครับผู้หญิงก็มีปะปลายบ้างนิดๆหน่อยๆส่วนผู้หญิงที่เป็นแฟนเพจจริงๆจะเป็นวัยที่ประมาณ 35 ปีขึ้นไปชอบแต่งหน้าให้ดูอ่อนเยาว์บ้างสนุกสนานกับการแต่งหน้าบ้างนะฮะแต่สำหรับผู้ชายถ้าซื้อไปใช้เนี่ย คุณอาจจะต้องใช้เทคนิคที่ทำให้มันดูบางเบาลงเพราะว่าถ้าเกิดใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยการลง cushion ขนาดนี้บางทีอาจจะทำให้คุณรู้แล้วคุณใช้ cushion นะครับฉะนั้นเนี่ยลองไปปรับใช้ด้วยกันดูนะฮะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งมันจะลงให้เท่ากันทั้งสองข้างแล้วเดี๋ยวมาดูว่าผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะฮะหลังจากที่ลงให้เท่ากันทั้งสองด้านแล้วเป็นยังไงบ้างครับผลลัพธ์ มันก็ดูเป็นธรรมชาตินะฮะด้วยปันว่าน่าจะเป็นเรื่องของสีของเขาด้วยนะฮะ cushion รุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด 6 เฉดสี แล้วแต่ละสีเนี่ยด้วยความที่ว่าชื่อแบรนด์ก็เป็น Shu Uemura อยู่แล้วนะฮะเป็นแบรนด์ที่โดดเด่นในเรื่องของการแต่งหน้าที่เหมาะสำหรับผิวเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยเวลาที่คุณลงไปแล้วสังเกตว่า cushion ที่เป็นแบรนด์เอเชียส่วนใหญ่ทาไปปุ๊บ มันจะกลมกลืนไปกับผิวนะฮะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ให้งานปกปิดด้วยนะครับยังไงก็ ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะฮะแต่นี่คือยังไม่ได้ลงในเรื่องของการใช้เทคนิคการ blend เป็นวงกลมนะครับเพราะว่าอาจจะมีเวลาไม่มากให้คุณลองกลับไปทำดูแล้วก็ได้ผลลัพธ์ยังไงมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปดูก็ได้ว่ามันใช้แล้วมัน work ไหมหรือว่ามันประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับฉะนั้นเนี่ยลองไปใช้ด้วยตัวคุณเองสุดท้ายก่อนจะจากกันฮะ ปันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีข้อสงสัยแล้วว่าคุณปัน review ไป หลาย cushion หลายแบบแล้วเนี่ยตอบหน่อยสิว่าอะไรมันเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุด cushion ที่ดีที่สุดสิ่งหนึ่งที่ปันอยากจะบอกนะฮะปันไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าแบรนด์ไหนที่มันเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุด คำตอบก็คือคุณเองเท่านั้นครับว่าจะตอบได้ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับคุณฉะนั้นการหาคำตอบง่ายนิดเดียวครับเดินเข้าไปในเคาน์เตอร์แล้วก็สอบถามกับพนักงานแล้วก็ลองเลยนะฮะซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ปันกำลังพูดถึงก็ได้อาจจะ match กับไลฟ์สไตล์หรือว่าการทำงานของคุณการใช้ชีวิตประจำวันอากาศที่คุณอยู่จะร้อนจะหนาวจะเย็นฉะนั้นเนี่ยคุณลองเข้าไปที่เคาน์เตอร์เถอะครับแล้วลองดูแล้วคุณจะได้คำตอบที่ใช่ที่สุดนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยปันก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ